รีวิวอาหารจากตลาดนัดจ้า สวัสดีจ้า วันนี้มารีวิว อาหารที่กองอยู่ตรงนี้จ้าเป็นอาหารที่ไปซื้อมาจากตลาด หน้าปากซอยนะจ๊ะ ซึ่งเราเนี่ย ชอบอุดหนุนอาหารสินค้าตลาดนัดมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันได้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยเนาะ อันนี้ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะจ๊ะ ขนมจีนจ้าชุดละสิบบาท สามชุดนะจ๊ะ ก็จะเป็นน้ำยากะทิหนึ่งชุด น้ำยาป่าสองชุด สามสิบบาทแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขว่าหมดกี่บาท สามสิบบาทบวก อันนี้เป็นแกงถุงจ้ะ เป็นแกงถุงยี่สิบบาท อุดหนุนแม่ค้าเนาะ สองอย่างสี่สิบบาทเจ้านี้ เป็นแกงฟักทองกับแกงไก่ บวกสี่สิบ เจ็ดสิบแล้วนะจ๊ะ ที่นี่อันนี้เป็น ไก่นะจ๊ะ มันเป็นไก่เนื้อไก่ สามสิบห้าบาท ตัวนี้จะเป็น ไส้กรอกวุ้นเส้นจากสามไม้สามสิบบาท น่ากินมากๆเลย จ้ะไส้กรอกวุ้นเส้นสามสิบบาท จะบวกสามสิบนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้เป็น ปอเปี๊ยะทอดไม้ละห้าบาท ก็เป็นยี่สิบบาท ที่นี่อันนี้เป็นของหวานจ้ะ ขนมหวาน ขนมหวานสองถุง ยี่สิบ ใช้เงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท การที่เราจะกินอาหารมื้อนึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แล้วเราได้หลากหลายขนาดเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยจ้ะ มีทั้งคาว มีทั้งหวาน คือ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยจ้ะ อันนี้ก็ซื้อมาสองถุงคือจะไปมีกับข้าวในชุดเนี่ยจ้ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยจะแบ่งไปให้กับแม่ของลุงมนด้วยนะจ๊ะ ก็ มาถ่ายให้กับพี่น้องดูว่า อืม เราไปตลาดนะคุ้มค่ามากๆเลยจ้ะ ลุงมนมีลุงมนมีประชดประชันนะจ๊ะว่า ชอบอะไรมาเยอะแยะมากมาย อันนี้อาชิม ไก่ป๊อป
อืมเจอไก่ป๊อปอย่างเดียว
เอ้ยไก่ป๊อปแบบปอเปียะอาชิมห้าบาทเองไม่ละห้าบาท เธอก็ช่วยเขาซื้ออุดหนุนแบบอุดหนุนประชาชน
อืม
อืมแป้งอร่อย แต่ใส่เขาก็เป็นแค่วุ้นเส้นกับ กุ้งแห้งมั้งธรรมดาเอง ใส่ไม่แซ่บหรอก ก็ถือว่าพอกินนะเนาะห้าบาท ได้ขนาดนี้โอเคเลยอะ <laughs> วิถีคนอ้วน สองบาทห้าสิบ ใหม่หนึ่งนี่สองสิบกับห้าบาทเนาะ อืม โอเคจ้ะ เนี่ยจ้ะก็มารีวิวให้ดูกันชัดๆนะจ๊ะอันนี้เป็นขนมจีนจ้ะสามสิบบาท อันนี้ปอเปี๊ยะนะจ๊ะปอเปี๊ยะยี่สิบบาทกินไปแล้วหนึ่งไม้ด้วยนะกินไปแล้วสองชิ้น อันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นยี่สิบบาท อีกอันนึงแบ่งไปให้แม่ลุงมนนะจ๊ะ แล้วก็มีของหวานของหวานเนี่ย สองถุงนะจ๊ะอันนี้มาเทไว้ถุงเดียวแบ่งไปให้แม่ลุงมนด้วยแล้วก็มีแกงฟักทองหมู ต้ม เขาเรียกต้มอะไรล่ะ ต้มข่าไก่นะจ๊ะต้มข่าไก่แล้วก็เป็นเนื้อไก่ เนี่ยจ้ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท คุ้มค่ามากๆเลยมื้อนี้ <laughs> ขนมจีนถาดใหญ่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้า เยอะแยะเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจ้ะตอนนี้ จะมากินอันนี้ก่อนเลย เนี่ยสิบบาทคือชุดหนึ่งเนี่ยสิบบาทนะจ๊ะเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ นี่คือชุดสิบบาท อย่างมากเลยสิบบาท ผัก ใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่นี่กินกับขนมจีนนี่มันสิอร่อยอร่อยเนาะมันหอม กินแล้วจ้ะ อืม ถุงสิบบาทเนาะชุดละสิบบาท สิบบาทเต็มชามเลยจ้ะ สดให้ดู อืม ตอนนี้ลุงมนยังเล่นตัวอยู่เพราะว่าก่อนที่จะออกไปตลาดเนี่ย คือเวฟ เป็นเต้าหู้ป่านะจ๊ะให้ลุงมนได้ ลองท้องไปก่อนแล้ว <coughs> พอดี สาเหตุที่ออกไปตลาดเพราะว่า จะไปซื้อ อาหารบางส่วนนะจ๊ะมาเตรียมทำ อาหารเพื่อที่จะไปร่วมวันแม่ที่บ้าน ของแม่ลุงมนพรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอสั้นๆไว้เพียงเท่านี้จ้า คุณจ้าสวัสดีจ้า ลุงมน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะก็ให้กับพี่น้องได้ชมนะจ๊ะว่าอาหารตลาดนัดก็อร่อยแซ่บนัวเหมือนกันจ้ะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นการอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่มีรายได้น้อยนะจ๊ะก็เป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอยเนาะมาอุดหนุนให้กำลังใจกันจ้าในยุคนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีจ้า